ความเดิมตอนที่แล้ว
หรือถอดหน้ากากนี้คือเกี่ยวไหมคือจะถอด ถอดหน้ากากจริง เอาว่ะ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
แปลว่าตรงนี้ด่านให้ทายน่าจะเพิ่มนะผมนะใช่ไหมที่บักนี่ไงผมสองอันโอเคสองอันด้วย อ๋อด่านเก่าเนี่ย อ๋อมันติ๊กถูกแต่ว่ามันไม่ได้มันก็เข้าฝั่งนี้กินแล้ว มี Art and Craft Love กับ Salon Roxy Repair Roxy Repair ซ่อม Roxy แทนเนาะ พุทเป๊ปก็มีนี่ไง Fazbear Theater Staff Only ก็มี Scrap Baby สามแล้วก็ Endo Warehouse กับเนี่ย อ่า Fizzy Fast Night สามแล้วก็มีสองด่านที่เราอาจต้องล็อกเพิ่มเติมด้วย ห้ามี Final Freddy หนึ่งของ f e s s o r Blaze ดี เจ Music Man แบบโปรนะโอเคแล้วก็บองบอง Bonus Round รอบพิเศษของตีบองบอง ตัวมีคอเซลสองแบบเผาไหม้ซินเดอร์นะโอเคไฟไหม้ด้วยแน่ๆแล้วก็ Sister Location จะมีเนี่ย Breaker Room กับ Office Puppet Master นะโอเค เป็นหน้าจอแดงด้วย Fazbear Entertainment อ่ะไล่ที่อันก็ได้ผมว่าลองดูจาก Salon Roxy Repair โอ้เป็นเหมือนเดิมเหรอแต่งหน้าเหรอวะเนี่ยช่วยด้วย Roxy ปัญหาฉุกเฉินแฟชั่นเนาะโอเคจัดมาเดี๋ยวผมหามุมก่อนนะที่ตอนเมื่อกี้ตอนนี้ <laughs> มันเปลี่ยนมุมโอเคเนี่ย เปลี่ยนมุมการหันนิดหน่อย <laughs> อ่ะพักกินเหมือนเดิมเนาะช่วย Roxy แต่งหน้าเหมือนเดิมอีกแล้วอย่าให้มันโกรธเกินไปสนใจเธอด้วย ของใหม่นี่นะมี Roxy Talkie นะโอเคอ๋อเป็นตัวทำให้ผ่อนคลายได้สิ่งนี้เนาะ ใช้ talkie ส่งเสียงปลอบโยนจิตใจอะไรก็ว่าไป อ่ะลองดู ตรงนี้น่าจะกำลังดี <laughs> คิดว่าอวดโอ้ my god นี่มาตอนนะ Shatter เนี่ย ซ่อมเดี๋ยวนี้นะแก <laughs> วัดดี มีใครชอบฉันเลยนะเป็นอย่างเงี้ยโอ้ my god ฉันดูแย่มากครับผมโลกความจริงเป็นเงี้ยมีรอยเละๆเละเทะ อ่าฮะเนี่ยตัวโอ้สนใจฉันโอเคไปหนึ่ง เธอน่ารักนะแก มอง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 โอเคมองตรงปากเนาะ มันสีแดงสีแดงแดงแดง โอเคไอตัวนี้เนาะ เอ่อ มันไม่ใช่เขียวดิเอาสีนี้ สนใจแล้วครับสนใจแล้วครับโอเคดาวกับแล้วเนี่ยปากเหรอ ดาวคือโอ้สวัสดี อย่าเกี้ยวกราดเดี๋ยวเกี้ยวกราดผมถือมือหนึ่งนี่เลย เอาหูเจ้ามาดิ โอเคโอเคโอเค มันอาจจะฟังมากไปปะผมว่า โอเคเนี่ยไม่ได้ไม่ได้โอเค สนใจสนใจสนใจมองเขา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  มันไม่รู้เลยมันไม่รู้เลยมันจะแห่ปะเนี่ยไม่รู้เลยนะผมต้องดูไออันนั้นไงอันปากมันมันผมว่าที่เรารีบไปดับนะด้วย อ่ะ ใช่ไหมใส่ไหนวะเนี่ยนี่คืออะไรวะเนี่ย จะงอยปากเป็ด ปากเป็ดแทนเสร็จแล้วนะปุ่มไหนต่อ ปุ่มไหนวะโอเคเอาเนี่ย พร้อมแล้วพร้อม ready แล้วว้ามัน โอเคกดมากไม่ได้ด้วยต้องกดกำลังดีผมเนาะ อย่าให้กดมากไปเมื่อกี้มัน โม <laughs> โหเกรี้ยวกราดนะโอเค ไปโอเคผมต้องให้มันอยู่มุมโอเคนี่ก็นะก็ได้เอียงหน่อยซ้ายหน่อยเพราะว่าความกลางขวาแบบหยิบแปรงได้ด้วย อ๋อ
Here's a little tip.
เรื่องมาก
If I ever get in a mood,
อือ
use the walkie.
วิธีการสอนเล่นใช้วอกกี้ช่วยได้ให้ผ่อน
Calms me.
คลาย
You don't have to say a thing ever.
ไม่ต้องพูดก็ได้ <laughs> ครับผม อีกต่อไปเลยก็ได้ ครับผมครับผม ต้องอยู่มุมนี้แหละให้เห็นทุกอย่างนะเหลือง จระเข้อันไหนวะสีฟ้านี่นะ
Pay attention to me!
สนใจอยู่ครับแต่มันไม่สีฟ้าผมเนี่ยมันมันกระจายไปดูสีอื่นด้วยเมื่อกี้ ตาเนาะโอเคถูกแล้วเหลือ หน้าบาโดล่ากับอะไรวะเนี่ยวิกงอนไก่ งอนปะมันเป็นคล้ายๆเงี้ยน่าใช่เนาะงอนตรงสักตัวหนึ่ง งอน โมโหทำไมอ่ะ หน้ากากโอเคหน้ากากบาโดล่าเนี่ยวะหน้ากากบาโดล่า อันนี้เนาะหน้าบาโดล่าต้องรวมหน้าตัวอื่น มันเอ้า เดี๋ยวจะเป็นเอ้า what the fuck what the fuck ผมอยู่ตรงนี้ผมผมไม่อยู่อะไรวะ แล้วอะไรคือเราหันไปรวมร่างกับตัว <laughs> ตัว Roxy เฉยเลยวะ จู่มึงก็เปลี่ยน <laughs> มันไม่ได้ยากอะมันมันมันก็ได้แหละมันยากแหละ ถ้ายาวๆอ่ะอย่างนั้นยากแต่ว่าประเด็นคือ ผมเจอปัญหา ในเรื่อง
How bad is it? Be honest.
โอ้ย เรื่องการวางใส่ใบหน้าที่ควรจะเป็น <laughs> เฉยเลย เฮ้ยปากเหลือง แต่งหน้าอันนี้เนาะอันแรกไปทางฝั่งแก้ม ถูกต้อง คิดว่าถูกแหละ ถูกปะวะมันส้มจังวะ
Look at me.
ให้ชัวร์ส้มถูกแล้วอะมองมองแล้วดาวต่างหูดาวเนาะ อย่าโมโหนะโมโหอย่าโมโห เกี่ยวหูครับเบาๆโอเค มงกุฎ เป็นไรเนี่ย
You are.
มันช่วยไหมเนี่ยมันเหมือนไม่ช่วยจริงนะ เพิ่มเรื่อยๆเลยนะ
Beauty is
ใจเย็น ใจเย็น
you are.
มงกุฎอยู่ไหนมงกุฎ มันนี่มันเออรถแดงขึ้นอีกแล้วอ่ะ มงกุฎอยู่ไหนวะมงกุฎไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมงกุฎเลย มันอาจจะไม่อยู่ตรงหัวปะมันต้องอยู่หัวเด้จริงไหม ผมไม่คืบหน้าด่านนี้วะ Roxy เปลี่ยนไป Roxy โมโหเกี้ยวกระดาษด้วยมันไม่ควรยากขนาดเนี้ย
How bad is it?
อืมแย่ไหม
Be honest.
ตามตรงนะโคตรแย่เลยแก อืมทุกสักก็โดนด่าผมว่า เออปากปากโอเค เหลือง ตาโอเค ต้องการตาเป็นแบบใหญ่ๆไวๆบางอย่างแล้วก็ม่วงๆบนหัว ตาใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ ตาอย่างนี้เหรอ ใช่เหรอวะ ใช่ตรงตาปะเนี่ย หรือตรงไหน มันตรงตาแหละ <laughs> ถูกแหละ เอ้าอย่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 า ม่วงม่วงม่วงโอเคนี่ม่วงถูกแล้ว แปะ
Everyone.
พร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ผมผมพร้อมแล้วเนี่ยมันแต่งหน้าถูกแล้ว Calm down calm down ที่ปัญหาตอนนี้คือผมใช้ตัว วอกกี้ทอกกี้กับ Roxy แล้วมันไม่ work ผมเลยว่าจะข้ามไปก่อนแล้วรอดูคนอื่นทำให้มันผ่านแล้วค่อยไปทำตามแล้วกันนะโอเคไม่เข้าใจ เซตแรกมันมีอันนึงคือวาดภาพเนาะ อยากลองด่านใหม่ๆพิเศษพิเศษเลยที่ไม่เคยลองอ่ะได้ไหม ก่อนดีกว่า อันนี้ไหม endo Warehouse แล้วกันเนาะโอเค อะไรวะน่ะใส่รูปสมองในนั้นด้วย Teaching Time เวลาสอนเนาะโอเค เตรียม endo เพื่อชีวิตนะใน Pizzaplex ด้วย อ่าลอง tutorial ดู อ่ะอันนี้สอน endo ตัวใหม่ ให้ทำตัวดีๆ จับคู่เหรอ pair the correct behavior จับคู่การ์ดโอเคแบบการ์ดให้เหมือนกันหน้าเหมือนกันเนาะคล้ายๆเกมจับคู่ไพ่ คำใบ้กดปุ่มสายตาได้การใบ้ทางฝั่งซ้ายเนาะอย่าให้ endo ตัวอื่นรบกวนการสอนของคุณได้ด้วยเช่นกัน ถ้ามาใกล้ใช้กล้องถ่ายไปโอเคแล้วนี่น่าจะง่ายกว่าไอตอนของ Roxy แน่ๆแหละเพราะว่ามันแค่เราต้องถ่ายภาพไล่ตัวอื่นไปแล้วก็
Welcome to the Playpen.
อืมตัวเนี้ยเรียนรู้เนาะ
Here, young animatronic endoskeletons learn how to associate with guests.
Playpen เนาะ มี <laughs> พ่อหนุ่ม endoskeleton มาเรียนรู้เนาะโอเคกับ แขกคนนี้ด้วย
Motivation chips encourage our youth to one day develop a personality and become the next Freddy, Chica, or T B D Pizzaplex star.
เป็นชิปให้เรียนร ู้ ให้เป็น อ๋อ เป็น get แล้ว ร่าง
Think of the staff bot in front of you as a blank canvas.
ไอ้ ข้างในไง กลายเป็นตัวของจริงได้ต้องสอนเขาก่อนเนาะโอ เค
It is time for behavior training.
มีมูลด้วย อืม
Reveal the matching behavior cards to help them understand what is expected of them in normal, everyday human situations.
อืมอ๋ อสอนเขา ไง ว่า ลำดับ ไหนถูกกันแน่ ให้คนเข้าใจ ได้
Do not, under any circumstances, show them a mismatched pair.
อืมแต่ขอได้แล้ว อย่าให้เขาผิดเด็ด ขาดนะ
To avoid potential tragedy, you will be shown the face-up cards prior to the lesson.
อืมเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา อืมต้อง เลี่ยงการ
Teaching is simple.
พลาดด้วยเช่นกัน
Just remember the cards.
สอนง่ายๆจำการ์ดก่อนก็ได้อะ
Class begins.
โอเคอ๋อ get แล้ว จับคู่เด็กกับเด็กเนาะแล้วก็อวยเลย แล้วก็หมากับหมาก็ว่าไป เนี่ยสอนเล่นเนาะโอเค หอมีเลขสองด้วยโอเคผมเปิดแฟลชดูเฉยนะโอ้เนี่ย ไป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  ไปดิไปโอเคโอเคไปนะ อ่ะอ๋อเนี่ยเลือกไพ่เนาะเนี่ย อืมก็คือจำก่อนแล้วค่อยเลือกไพ่ผมว่านะ อืมอืม เนี่ยได้ผล
Congratulations, you are now teaching at a fourth grade level.
เรียนระดับขั้นป สี่ได้เรียบร้อยแล้ว อืมมันเรียงนี้ปะเรียงตามนี้เลยอ่ะนี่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 แล้วกำกันเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคฝั่งนั้นฝั่งนั้น อ่ะ อันนั้นคือเนี่ยคนกินเค้กเนาะผมว่าใจเย็นครับมาใกล้จังวะคนกินเค้กก็คืออันนี้อันนี้แล้วก็หมีกับหมีไม้ฟาดโอเคหมีไม้ฟาดเลย เสียงอยู่ตรงนี้เหรอ ใกล้จังวะ โอเคลองดู สับกันวันนี้กันนี้อืมถูกต้องนี้นี้ ถูกต้องอ่ะอันนี้เหมือนเดิมรูปหมา กลับไปกลับไปกลับไปไป เสียงอยู่ใกล้เลยเว้ยมันลุดเนี่ยข้างหลังโอเคเห็นแล้วแล้ว ลูกบอลกับ เตะบอลกว่า
Good job.
ไป
You are now teaching at a junior high level.
อันนี้ระดับ <laughs> มอต้นแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้โอเค ก็คือหลักตำสีไปเก้าผมว่านะเด็กเหมือนเดิม เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงเสียงใกล้ๆนี่นี่ปะไม่ใช่ไหนวะ ฝั่งนี้แหละฝั่งนี้ ไม่เห็นตัวอยู่หลังเหรอไม่ใช่ นะห้องนี้นึกออกแล้วห้องนี้ห้องที่เราเห็นในห้องนั้นปะห้องที่มันมัน ในเกมภาคแรกอะที่จะมีห้องยาวๆเป็นเซตสีอย่างเงี้ยอืม ไปดิไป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 ไม่เห็นไปเลย โอ้สองตัวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายโอเคอ่ะ ไม่ก็มาเยอะจังวะเดี๋ยวนี่เสียงโทษเลยเนี่ยตรงนั้นโอเค อ่ากินเค้กเออ เดี๋ยวเดี๋ยว ดูนั้นตอน มันมันผม โฟกัสไม่ได้ตรงเนี้ย มันมาเยอะเนี่ยตรงนี้ด้วยโอ้ my god ว้าตัวไฟ ปัญหาไม่อยู่ที่สอนหรอกปัญหาอยู่ที่ไอ้รอบๆข้างมัน ไม่หยุดยั้งการมาเลยนะโอเค ไงดีวะเนี่ย มัน เริ่มมาถอยได้แหละถอยนิดนึงจะได้
Class begins.
มีเวลาไง สีก่อนได้ไม่ก็รีบแหละผมนะรีบได้ อ่ะ ตามสีเลย อือฮึ
Congratulations! You are now teaching at a fourth grade level.
โอเค อ่ะ มาเรียงอย่างนี้อ่ะ อือฮึ โอเค ใช่ปะโอเคใช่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 ออกไปออกไปไป ไปดิไป โอเคโอเคก็จะไป จำสีแหละสีช่วยได้ โอเค ที่เหลือที่เหลือ
Good job.
โทษดี
You are now teaching at a junior high level.
มันเดินขึ้นหลังได้เมื่อกี้เห็น ต่อไปอันนี้ปัญหาคือนี่แหละที่มันจะเยอะ โอ้ my god อาจต้องการคำใบ้ได้ว่าเราไม่ทันนะผมว่า นี่นี่ในฝั่งนี้ปะเนี่ย แต่อย่าเผื่อไว้คำใบ้ว่าตอนท้ายๆถ้าเกิดว่าเรามีด่านกว่านี้ไง ไม่เห็นไปเลยวะไม่เห็นไปเลย อ๋อต้องไม่หันมองผมนะตอนที่ยิงอ่ะยิงแฟดไปไม่หันมอง ให้มันเดินมาไงแล้วเห็นแฟด เปล่า เกี่ยวปะวะ ไม่เห็นไปเลย ไป ไป มันไม่ไปเดี๋ยวนะนึงอยู่นี่ด้วย Holy shit Holy shit Holy shit เออโอเคไปแล้วไปแล้วต้องใกล้ถึงขั้นหนึ่งว่าถึงไปอ่ะ ผมพยายามจำแต่จำไม่ได้เพราะว่ามัวแต่ลนพวกนี้แหละ Oh my god Oh my god ตัวนึง Oh shit Oh shit โอเคโอเค โห กี่ตัวเมื่อกี้เนี่ย ลองก็ลองวะ ฮึบฮึบ ผมต้องรีบจัดการแล้ว มันไม่ใกล้พอหรอ มันใกล้พอแค่มันไม่ใกล้พอมันจะไล่ไม่ได้ไง โอเคต้องใกล้พอจะไล่ได้ ต้องรอมันมาใกล้ๆแล้วค่อยไล่ Oh my god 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 เดี๋ยวนะใกล้ไปโอเคเนี่ยโอเคอันนี้ใกล้กว่า ใกล้ลำกัน ที่จะจำไม่ได้วะเดี๋ยวนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บดูแล โอเคเดี๋ยวหยุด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 ไปหนึ่งฝั่งฝั่งนี้ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง กล้องหลุดมือละเดี๋ยวนะ มันมุมกล้องมันผมมีปัญหาตอนนี้ช่วยได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่ะ อันนี้ก่อนตอนนั้นมันได้อยู่เสียงทั่วๆเลยเสียงทั่วเลย ฮึบฮึบ โอเคฝั่งนี้อันตราย ฝั่งนี้ยังปลอดภัยอยู่โอเค อ่ะ
Well done. You are now teaching at a high school level.
ทำได้ดีมาก สอนระบบ มปลายแล้วอันนี้โอ้ my god นี่ก็น่าจะเท่าเดิมป่ะผมว่า จำกันนะ ฟึบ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  อ่าอันนี้ไปไหนวะนี่บนโอเค อ่าฮะ ผมพยายามหาจุดเรียงที่เหมาะสม คิดว่าได้ คิดว่าได้ ทีนี้ปัญหาคือตรงนี้โอเคนี้นี้ เออตอนนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวนะ มันใกล้ไปผมไม่ชัวร์ ไล่ได้ได้ได้ฝั่งนั้นเนาะฝั่งนั้น ยังห่างอยู่ห่างอยู่ โอ้ my god มันมาระยะใกล้แค่ควรเลย เออดึงใกล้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  ไม่พอเหรอ ฝั่งนั้น เฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคฝั่งนี้ ไม่พอ โอเคเดี๋ยวนะผมรู้แล้วมันมีให้ดูสองครั้งนะโอเค เดี๋ยวนะโอเคได้ได้ประเดี๋ยวได้ได้ได้ มันดูเฮ้ย ด่านละสองครั้งโอเคไม่ใช่ว่าทุกทุกด่านลงกันสองครั้ง
You are now teaching at a community college level.
โอเคโอเคไปหายไปด้วย ตอนนี้ระดับ Community College โอเคมาอะไร ตอนนี้เวลาดูนะโอเคตึ๊บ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  อ่าโอเคฝั่งนี้เรียงกันดูแล้ว ฝั่งขวาเรียงกันแบบดีๆมากเลยงั้นผมแค่ฟังจำฝั่งฝั่งซ้ายพอ ฝั่งซ้ายจำได้เลยก็ที่เหลือก็ฝั่งขวาง่ายๆแล้ว โอเคโอเคโอเคฝั่งนี้มาก่อน อ่ะรีบกด รีบกด หอมอะไรหอมอะไรหอมอะไร ได้ก่อนโอเคเนี่ยผ่าน ยินดีด้วยนะครับ
Congratulations. This endo is now qualified to interact with the public.
ความรู้พอแล้วที่จะอ๋อตอบ สนองหลัง
You must be proud.
choice ที่เราเลือกไง เจอคนก็ทำอะไรเจอบอลก็เตะอะไรก็ว่าไป ที่ <laughs> เมื่อกี้เราเลือก choice ไปนะผม ผ่านไว้ผ่าน ก็ถือว่าพอได้อยู่ แต่ endo เป็นของประดับเพิ่มเติมด้วย <laughs> อ่ะจะได้สักด่านหนึ่งก่อนที่จะแบตเตอรี่หมดรอบนี้ <laughs> แล้วรอชาร์จใหม่วันถัดไปค่อยเล่นก็ว่าไป อ่ะถอดหน้ากากเหมือนเดิม แค่นี้ปะ theater ก็ได้ลองดูโรงหนังเนาะโอเค อ๋อป๊อปคอร์นร้อนๆเนาะโอเคที่เคลือบเนย Frozen Fazbear เหรออ๋อเครื่องดื่มแช่เย็นเนาะโอเคเฉยด้วย ของดีของโรงหนังนี้ป๊อปคอร์นร้อนๆกับเครื่องดื่มเย็นๆนั่นเองเนาะผมด้วยจัดมา อือหือ เตรียมขนมให้พร้อมตามออเดอร์ก่อนหนังจะเริ่มต้นให้ชัวร์ท็อปปิ้งถูกต้องด้วยอีกแล้วนะโอเคอาหารว่าผมทำได้แหละถ้าเกิดรู้วิธีทำก่อนอะเราเรียนรู้ก่อนเนี่ย ก็ผสมโซดากับขนมเหรอในตัวเครื่องผสมเนอะโอเค Bendy machine โอเคทำ bendy ออกมาเป็นนมปั่นน้ำปั่นก็ไปเนี้ย ต่างไปตั้งแต่แบบนั้นเนี่ยจะมีอันซ้ายที่มันมีหลอดคือทั่วไปเนาะอันที่เป็นกลมๆคืออันแบบ bendy อ๋อฮะ ก็จะเป็นตามเหลี่ยมกับอันขนมเหรอก็เป็นเหลี่ยมกลมกับอัน เหมือนพาสเตอร์นะโอเคเป็นกลมแบบปั่นแล้วก็สตรอเบอรี่อันเหมือนกับบัตรประชน <laughs> เป็นสตรอเบอรี่ปั่นอันตัว music box เหรอ เสียงแปลกๆว่ะ กับตัวถุงขนมบางอย่างนะโอเค ไม่ต้องจำหมดเนาะเดี๋ยวต้องผมจะมีสอนในในเกมอ่ะน่าใช่แล้วก็ถ่ายตัว endo ที่มาขัดขวางคุณด้วย อ่ะลองดู เหมือนครั้งแรกน่าจะงงแหละหลังก็พอเข้าใจก็น่าจะทำได้ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> คิดว่า นะครับผมโอ้ มีกล้องนี่มีขยะด้วยน้ำเหมือนเดิมเนาะอ่ะก่อนอื่นก็เหมือนเดิมเริ่มน้ำก่อนเนี่ยจะ มี
Welcome to Freddy Fazbear's Fazbear Theater.
ให้กด น้ำซ้าย ขวาสี่แบบ
The next show will begin in five minutes.
อ๋อเนี่ย น้ำสี่แบบเนาะ เทคโนห้าทีของหนัง ป๊อปคอร์นเนี่ยป๊อปคอร์นเนาะ อ่าฮะมีขนมพวกนี้ butter มีพิซซ่าพิซซ่ามีนี่ด้วย อ๋อถังเนี่ย อ๋อเนี่ยใส่ไปได้โอเค Rush incoming พวกนี้ไง อ๋อ combo ตามรูปร่างเนาะไอ้ขนมกับใส่แล้วเพื่อทำน้ำปั่นกันแล้วกันแล้ว เสียงอะไรวะ อืมแมงสาบเต็มเลย โอ้หวัดดีมือโอเคหวัดดีอ๋อเจ้านี่เอง chica อ๋อ chica สั่งอาหารเนาะผมว่าก็จะแล้วโซดา ทั่วไปเนาะก่อนเลมอน chica โอเคเลมอนกันนี้อันสีเหลือง เสียงเนาะเนี่ย แล้วก็ meat bite อันนี้แค่ขนมก่อนเนาะง่ายๆป๊อปคอร์นก้อนนี้ที่เทมาแล้วแล้วก็ฮอทดอกเนี่ยใส่ ketchup เนาะ ketchup คือเนี่ยซอสมะเขือเทศใช่ไหม ให้ชัวร์ๆอือฮึ ตามนี้เซตนี้คิดว่าถูกแล้วก็กดไปเลย อ่ะ <laughs> ปากเข้าไปโอเค อือฮึอร่อยเนาะถูกต้องถูกแหละ วิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ วิเคราะห์นานๆด้วยอ่ะ ถูกไหมเนี่ย ถูกแหละเอาผิดเหรอ อ๋อเป็นเป็นโอเค เริ่มใหม่หมดเลยโอเคเป็น bendy โอเคแล้วก็ข้อดีคือมันไม่แห้งทันทีนะโอเค โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว sorry sorry ใจเย็น เดี๋ยวแก้ตรงไหนครับเป็น bendy โอเค bendy ที่เป็น ink machine bendy <laughs> แบบ เป็นแบบผสมเสียงอะไรวะนี่เสียงมึงอย่าง อ๋อเดี๋ยวนี้ป่ะเดี๋ยวนะโอ้ดี ว่าเสียงเลยโอเคผมต้องอย่าลืมเรื่องกล้องนะโอเค เขาจะไม่แห้เมื่อกี้ด้วย <laughs> แป๊บนึงนะ ป๊อปคอร์น ได้แล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวฮอทดอกโอเคฮอทดอก ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งกวน อ่ะเอาเนี้ยมาของให้เราได้โอกาสแก้ตัวอย่าเพิ่งกวนดิวะเดี๋ยวงงโซดา โซดาแล้วก็โซดาผสมก่อนอะไรวะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งมา ขึ้นไหนอ่ะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะผมไม่รู้ผสมอะไรดีโซดา bendy อันอื่นคืออะไรเนี่ยเหลืองโอเคตามสีเนาะ ม่วงไม่ใช่ อันไหนวะเนี่ย เวลาไปสิบวินาทีนะ หวัดดีอย่าพึ่งกวนได้ไหม อันกลมโอเคกลมกลมผสมกับอันแดงแดงคือกลมอันนี้เนาะ ผสมยังไงนะใส่นี่เนาะใส่แล้วก็ หวัดดีครับใจเย็นผมต้องรู้ที่ใส่กันนะโอเค อ๋อนี่ไงแล้วกดไป ไม่ใช่เหรอ ไป ไม่แห้งแบบดีแล้ว มันอ๋อต้องใส่น้ำข้างบนโอเคกันแล้ว อ๋อ เอาไม่ได้เหรอ ทำไมไม่ได้อะ What the fuck <laughs> ต้องเรียนรู้ก่อนโอเคสักครู่ เอานะใส่ไหม มันจะมีเสียงระหว่างเสียงนี่แหละเสียงตัวนี้กับเสียงตัว endo ที่ปนกันได้ผมว่า อ๋อใส่แก้วอ๋อโอเควิใส่แก้วเนี่ยทำเป็นน้ำปั่นอย่างด้วย ลงไปก่อนใกล้เสร็จแล้ว ทันแหละทันแหละเนี่ยกลมๆแล้วโอเค ทันอยู่แต่ทันแค่อันนี้ <laughs> ไปหมดแล้ว เข้าใจแล้วอันนี้ง่ายอยู่ถ้าเกิดเรารู้มันไม่ง่ายขนาดนั้นแหละมันเสียเวลาอยู่นะโอเค ก็เรียกว่ายากก็ได้ผมว่าแต่ว่าเข้าใจแล้ว basic of basic ของรอบแรกนี้ขอเวลา เหลือวิธีไม่เหลือขอให้เป็นรอบอื่นไปเลย ไม่ทันแล้วอ๋อเนี่ยห้าสิบโอเค butter for one อ่ะ butter ไหนวะ butter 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 ไม่ใช่ butter exotic but ไอ้นะ beverage แบบเบนโอเค ผสม exotic กับตัว butter ใช่ไหม butter for one โอเคเป็น exotic butter แบบปั่น อะไรวะ ไปออกไป น้ำปั่นได้ ต้องสามสองแก้วด้วยทำอีกแก้วหนึ่ง ใครมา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 อย่าสิอย่าทำให้ระแวงอย่างนี้ Butter for one อีกทีหนึ่ง ออกไป มันจะผมจะไม่เห็นตอนที่ endo จริงมาผมนะดูแล้ว exotic สองอัน เอ่อ pretzel แบบเนื้อเหรอ อันไหนคือเนื้อวะเดี๋ยวนะ จะเห็นก่อนสักครู่โอเค อ่าดีเจเทคโมด้วย cooler ใช่ไหม cooler คือแค่น้ำโอเค เหลือแค่ meat pretzel nacho cheese โอเค อันไหนคือเนื้อไหนนะ อันไหนคือเนื้อวะมันมืดด้วย มีสองอันน่ะ เป็นสีทั่วไปนะนาโชคือ นาโชคืออันนี้เนาะ ใช่ไหมถูกแหละ ถูกเนาะ นี่คือ nacho cheese ราดใส่ pretzel เนื้อ คิดว่าใช่อ่ะลองเสี่ยงดู เมื่อกี้ meat อยู่เนาะคิดใส่ละ meat อ่ะใช่นะ เอาเนี่ย meat ฮ่า โอเค ไม่ใช่ meat pretzel ผมจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันมันใช่ไม่ใช่เมื่อมันไม่มีบอกป้ายด้วยซ้ำว่ามันคือ meat หรือเปล่า ไอ้ เกมมันไม่ยากเพราะว่า ความสามารถมันยากเพราะว่างง <laughs> ป้ายมันบอกงงเนี่ยสอนเรื่องนี้ก็งงเชฟบอทยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่ <laughs> เปิดร้านอยู่กว่าไปเนี่ยเมนูข้างบนเนาะ อืม Welcome to the theater โรงหนัง ให้ตาติดลืมใส่แก้วนะ ต้องใช้สองมือตอนนี้รู้สึกว่ามือเดียวไม่พอ อืม meat bite ไหน meat bite วะเนี่ย เอาไปก่อนครับ butter for one meat bite อันหนึ่งสองอันเนาะ Roxy nacho ใจเย็นครับนาโชคืออันนี้เนาะ ใช่ปะวะมันไม่รู้ชื่อด้วยนะ กลับไปก่อนครับ นาโชนะ ใช่ปะวะ แต่ภาพก็อันอื่นไม่มีนะ พยายามดูภาพไงที่ใช่อันอื่นแต่ไม่ไม่มีเลย Roxy มันคง Roxy อะเนาะ อืม กับ pretzel meat เนี่ย เดี๋ยวนี้คือ meat วะเนี่ย ชิปเป่งนะไง อ่ะ butter คืออัน อ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อเนี่ยมันจะมี butter กับมี nacho get แล้วกดกี้ผิดอันอีกกดไอ้นี่แทนกด butter แทน จะรู้เหรอวะ อ่าลองกินดูถ้านี้ใช่ก็แปลว่าเมื่อกี้ผิดตรงนี้แค่ซอสอย่างเดียวเท่านั้นเอง ใช่ไหมใช่แหละตอนนี้ต้องใช่แล้ว อืม โอเคใช่ไหมใช่โอเคโอเคโอเค รอดรอดรอด beverage เนาะ exotic อืม ใส่แทนอันเก่าไปแค่ beverage เฉย อ่า blender ของสีม่วงของเทคโนปะ ดี เจ เอ็ม เอ็ม ที ใช่แหละอันนี้ ออกไปครับไปครับ ซึ่งไอ้เทคโนต้องใส่กับสีม่วงเนาะม่วงคือ อ๋อเนี่ย disappoint เดทสักอย่างหนึ่ง อ่ะใส่แก้วผสม ไปก่อนครับไปก่อนครับ อ่า exotic beverage ด้วย เครื่องดื่มรัวๆเครื่องดื่มสามแก้วได้แล้ว อย่ามากวนผมได้ไหมได้โปรดเถอะอยู่ไหนวะเนี่ยข้างหลังผม ออกไปเข้าไปครับโชดาวอันนี้เนาะ แป้งโอ้โหน่ากินมากเลย ketchup อันนี้ อือฮึใส่แล้วเนาะสีแดงจ๋าๆกับ นาโช ใส่นาโชอันกลางอันกลางเนี่ยเมื่อกี้อันไทยผิดอันนี่เองมีชีสสองแบบมี butter มีเนยกับชีสอ่ะ เขาอย่างกันเนาะโอเคจำผิดไม่ได้ <laughs> เหมือนครั้งแรกก็อย่างนี้แหละผิดพลาดกันได้บ้างเนาะโอเคไม่ใช่เรื่องแปลกครับผม ถูกต้องโอเคไม่มีกระบัดทั้งสิ้นโอเค butter for one meat bite โซดาโรนี้อันนี้แล้วก็โซดา blender ก็คือต้องใส่ใหม่ อ่า blender ของโซดาคือกลมๆแล้วก็ใส่อัน กลับไปครับกลับไปกลับไป อันนี้เนาะ meat bite ใช่ไหม ใช่แหละอ่ะ อ่ะ ออกไปครับ อ่ะจริงน่าจะเตรียมตรงนี้แหละเตรียมช่องไว้ใส่ไอ้โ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 อ้ลูกค้าไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณไม่ใช่คุณเริ่มมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงโอ้ น้ำโล่งเฉย กลับไปก่อนครับกลับไปก่อนผมงงแล้วเมื่อกี้ครบยังครบแล้วแหละแค่สี่อย่างเนาะแค่สี่อย่างโอเค ใครวะใครวะใครวะ อ่ะเชิญรับประทานครับผมถูกต้องแหละ ถูกเนาะถูกแล้ววิเคราะห์นาน อืมตามสั่งตามสั่งตามสั่งโอเค butter for one lemon chica ล่างสองอันแล้วโชดาวโชดาว นาโชอันกลางปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ป๊อปคอร์น butter เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงตรงไหนวะ นึงนะเริ่มระแวงเสียง ข้างหลังเนี่ย ตัวนี้ โอเคโอเคโอเคนะป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นเนยเนาะเนย อันนี้นี่ อยู่หน้าเห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้ พิซซ่า slice พิซซ่านาโชโอเคนาโชคืออันกลาง ออกไปก่อนได้ไหม มันไม่ยอมไปไม่ยอมไป แฟดถ่ายไม่ได้เดี๋ยวนะ โอเคก็จะถ่ายได้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดเกมมันใจร้าย อ่ะ ได้แล้วสักที มันหวั่นระแวงเพราะว่าแหละ มี delay ด้วยไงต้องมาใกล้ดับถึงถึงจะได้แล้วก็ต้องจ้องไว้ก่อนนะไม่งั้นมันหันไม่ได้โดนแดกนะโอเค ถูกครับถูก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 โห โซดาโลนี้ โซดาโลนี้ blender อ่าใช้อะไรนะใช้นี้เนาะ อะไรมาอะไรมา ตัวนั้นมาเนาะ ป๊อปคอร์นหนึ่งอันด้วยนะ Butter for one อันนี้ ออกไปก่อนอย่ากวนเสียง butter for one สองอัน ป๊อปคอร์นใส่แล้วเนาะ พิซซ่า slice หนึ่งอัน เหลือ Roxy nacho ที่ใส่อยู่นั่นเนาะ ใส่ ketchup อันนี้ ครบ yes เจ็ดอัน สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ รสชาติดีเนาะ happy ฮะเอาเป็น ผมลืมใส่ blender ไปโอ้ shit โอเค มีโอกาสแค่ครั้งเดียวตอนนี้ butter for one กลับไปก่อนครับ เพราะผมพลาดลืมใส่นี่เอง ทุเรศมาก ทุเรศโคตรๆเลยทีเดียว <laughs> ทุเรศจริง Roxy ใจเย็นออกไปก่อน nacho ketchup สวัสดีครับ พิซซ่า ถูกแล้วตอนนี้ ครบแล้ว ไม่น่าพลาด เว้นแต่เมื่อกี้ตรงนั้นไม่ใช่ อันที่ใส่ผิดก็ช่างมัน ต้องเริ่มใหม่ โอกาสผิดครั้งเดียวไงตอนนี้ ครั้งเดียวด้วย ครบ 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 โอเค รอดอ๋อเสร็จการที่ขอกินเองนะ เอามา ขอกินแบบฉลองชัยให้อิ่มอ้วนพีเอาของรางวัลตอบแทนมา chica เน่าๆอะไรก็ว่าไป ได้มี pretzel โอเค อาหารใหม่ ไป ไปกินกันดีกว่า ฉลองชัยด้วย pretzel รสเนื้อนะมัน meat meat คืออะไรวะ เนื้อแหละมันคือเนื้อ แต่มัน pretzel เนื้อ เนื้ออะไรไม่รู้นะโอเค สักอย่างหนึ่งอ่ะอุ้ย โอ้บางอย่างเปลี่ยนไปแฮะข้อความใกล้กับ Purvey of Suspense คืออะไรครับเนี่ย Purvey of Suspense ความหมายคืออะไรไม่ชัวร์มาบอกเราเพิ่มเติมด้วย อ่ะ pretzel ครับ pretzel อู้เนี่ย มีตัวกลมๆมึงเห็นปะมันใช่ของใหม่ไม่รู้ใหม่ป่ะนะ ไม่สังเกตเลย ทิ้งกลมๆบางอย่างเนี่ย pretzel เนี่ย อืม มืดด้วย <laughs> สวยงาม งำงำอร่อย <laughs> คิดว่า ตามนี้นะครับผม ข้างหลังอะผมมาอยู่ที่ใจเราดูกล้องหลังไงด้วย ไม่ค่อยมาหน้าเพราะงั้นแล้วเวลาตกใจขึ้นหันหลังเป็นหลักนะโอเค แล้วก็ดูผมว่าตัวคานจะมาแค่แค่น้ำปลาแค่ข้างหน้าผมว่าถ้าเกิดมาอย่างนี้ก็คือเราดูแค่ตรงกลางกันดูอุ้ยตกวัดดีโอ้โอ้ <laughs> เจ้าคุมกันนี้เลยโอเค